ฮัลโหลฮัลโหล เมื่อตอนบ่ายนะครับมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนรักคนหนึ่งเลยแหละเพื่อนมัธยมนะครับน้องอุ้มนะครับส่งเมี่ยงมาเนื่องจากว่าเขารู้ว่าผมชอบกินเมี่ยงมากและเป็นเมี่ยงที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนจากร้านอิ่มทิพย์จังหวัดตากนะครับมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปแกะดูดีกว่าว่ามันรสชาติเป็นยังไง แกะถุงออกมาแล้วนะครับเราก็จะเจอ สิ่งนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือห่อข้างเป็นแบบนี้มาเป็นช่อนะครับ หนึ่งพวงเนี่ย มันมี สิบลูก ซึ่งถามเพื่อนมาแล้วเพื่อนเรียกว่า อมนะครับหนึ่งพวงเนี่ยมีสิบอมนะครับด้านในจะเป็นตัวเมี่ยงที่เรารับประทานได้เลยนะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองรสนะครับก็คือ นี่คือหนึ่งอมนะครับห่อมาในใบรังนะครับแกะดูดีกว่า โอ้ ข้างในนะครับก็จะเป็น ใบชา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรสมะพร้าวคั่วนะครับก็จะเป็นมะพร้าวคั่ว แล้วก็มีถั่วลิสง นะครับ ข้างล่างก็จะรองด้วยใบชาแบบนี้ และอีกแบบหนึ่งนะครับ จริงๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวไส้เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะตัวไส้อันนี้เนี่ยจะเป็นแคบหมู แล้วก็ ถั่วลิสงทอดนะครับแล้วก็มีน้ำตาล นะครับ แล้วก็รองด้วยใบชาเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ของที่มีมาในเซตด้วยนะครับก็จะเป็นสแปร์อ๋อ ก็คือสิ่งเหล่านี้ นะครับก็จะเป็นไส้ของอันที่เป็นแคบหมูกับถั่วนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นใบชา นะครับที่เอาไว้รองนะครับโอ้น่ากินมาก วิธีกินนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะลองเป็นรสมะพร้าวคั่วก่อนนะครับเอาถุงไส้อันนี้แล้วก็เท ลงไป เลยบนใบชานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้นะครับเป็น มะพร้าวคั่ว นะครับมองเห็นไหม อุ๊ปส์ เดี๋ยวลองกินอันนี้ก่อน อืม มันเป็นมะพร้าวมะพร้าวคั่วหวานหวาน แล้วพอกินกับถั่ว แล้วก็ใบชามันก็จะเป็น เหมือนเมี่ยงแบบ มันๆหวานหวานผมว่าแบบเนี้ย ถ้าใส่พริกทอดด้วย กิน คู่กัน น่าจะอร่อย แต่แบบ original แบบนี้ก็อร่อยนะ ชอบชอบชอบ เดี๋ยวลองอีกรสหนึ่ง อ่ะ มาลองอีกรสหนึ่งนะครับ ที่เป็นแคบหมูกับถั่ว นะครับ วิธีเดียวกันนะครับผม น่ากิน ลองดีกว่า อ่ะ อันนี้เป็นตัว แคบหมู สำหรับคนอ้วน นะครับ เอ่อ ใบชาแคบหมู ถั่วทอด แล้วก็น้ำตาล นะครับ อืม อร่อย จริงๆความรู้สึกมันเหมือนกับ บ้านที่พังงามจะมีเมี่ยงอันหนึ่ง เรียกว่าเมี่ยงลาว แต่มันใช้ผักคนละแบบกัน และข้างในก็จะมีแคบหมู มีถั่ว แล้วเราก็กินกับพริกทอดเหมือนกัน เอิ่ม รสชาติคล้ายๆกันนะ แต่ก็เอิ่ม เป็นอะไรที่ไม่เคยกินอ่ะ ชอบชอบชอบ คิดว่า กินกับเบียร์น่าจะอร่อย ชอบมากเลย อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ ถ้าเกิดใครไปเที่ยวเมืองตากนะครับ เอิ่ม จากร้านนี้ นะครับ อิ่มทิพย์ เมี่ยงแคบหมู เมี่ยงมะพร้าว เบอร์โทร ตามนี้เลยฮะ อ่ะ มองไม่เห็นใช่ไหม ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หก สาม อีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หก สาม ร้านอิ่มทิพย์นะครับผม น่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองของทางตากนะครับผม เมี่ยงนี้อร่อยมาก ขอบคุณเพื่อนอุ้มด้วย บ๊ายบาย เดี๋ยวกินสัก ยี่สิบ อมคืนนี้ จุกจุกไปเลย Thank you.